ดีจ้า <laughs> พี่แป้งมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนของพี่แป้งได้ง่ายๆ เพียงแค่ search ZBING เว้นวรรค Z จุดที่ร้านสติกเกอร์ในแอปพลิเคชัน Line อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะ
ซื้อเลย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 
เอ้ย นั่นอะไร เฮ้ยเบื่อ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 โถโถโถไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้โอ้ยปูดเราค่อยไปร้านอื่นกันก็ได้นายไม่ต้องโมโหอะไรนักหรอกพวกมนุษย์ก็อย่างเงี้ยเอะอะก็ไม่ให้เข้าร้านไม่ให้เข้าร้านเฮ้ยณร้านเบอร์เกอร์ เอะกินอะไรดีเนาะนี่ฉันขอชีสเบอร์เกอร์อันนึงสิ
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะร้านของเราไม่ขายเบอร์เกอร์ให้กับสล็อตไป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 
อะไรกันเล่าไม่ให้ฉันเข้าร้านเหรองั้นร้านนี้ก็ได้ ลุงครับขอนะ
น้ำเนิ้มอะไรกันใครจะขายน้ำดื่มไปกับสล็อตเล่าไอ้หนูถ้าอยากจะเข้าร้านของเราแล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงของนายไปผูกไว้ข้างนอกเลยร้านเราไม่ต้อนรับสล็อตเฟยไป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 
วันนี้มันเป็นวันซวยอะไรของฉันกันเนี่ยโอ้ยไม่เข้าก็ได้ถ้างั้นแล้วก็เราซื้อขนมปังกลับบ้านกันเถอะชิวชิว
มองไม่เห็นป้ายหรือไงออกไปจากร่างฉันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวขนสกปรกสกปรกของแกเนี่ยก็ตกใส่ขนมปังแสนอร่อยของฉันพอดีไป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 ชิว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 
โอ้โหใจเย็นๆนะนายไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องเก่าๆแล้วล่ะพอกันทีฉันน่ะจะเปิดร้านของฉันขึ้นมาเองโหบอกว่าจะเปิดร้านของตัวเองมีเงินหรือเปล่าเหอะมันต้องใช้เงินเยอะเลยนะ <laughs> เจ้ากากเอ้ยท่านสล็อตผู้นี้มีมรดกจากท่านย่ามากพอที่จะเปิดร้านกี่ร้านก็ได้โหนายพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> นี่นายแน่ใจนะว่าเรามาถูกทางอ่ะแถวเนี้ยมีแต่ร้านเก่าๆทั้งนั้นเลยไหนนายบอกว่าร้านนายไฮโซโก้กังไงเอ๊ะถ้าดูจากพิกัดแล้วแล้วก็น่าจะอยู่อ๋อข้างหลังนายได้ไงนี่แหละร้านฉันฮะร้านนี้เนี่ยนะโอ้ยมันดูเก่ามากๆเลยนะนายหลอกฉันใช่ไหมเนี่ยไหนบอกว่าได้มรดกมาซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตกี่ร้านก็ได้ไงก็ใครจะไปรู้ว่าการเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตจะใช้เงินเยอะขนาดนี้นี่ตอนนี้ฉันกลายเป็นสล็อตยาจกแล้วล่ะรู้อย่างนี้ฉันไม่น่าตามนายมาเลยนะเนี่ยเอาเลยค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้โอ้ติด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 ผนัง <laughs> ซึ่งในครั้งนี้นะคะเราจะมาสร้างซูเปอร์มาร์เก็ตกันค่ะเจ้าสล็อตเนี่ยนะคะเกิดความแค้นค่ะที่แต่ละร้านเนี่ยไม่ให้เขาเข้าไปเลยวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาสร้างร้านของตัวเองขึ้นมาเอาละพื้นที่เก่าๆเก็บๆแบบนี้เนี่ยไม่รู้จะมีคนเข้าหรือเปล่านะคะเราต้องคอยจัดการหาของมาขายค่ะไม่รู้ว่าเอาอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะร้านเก่าเก็บอย่างเงี้ยจะมีใครเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นายต้องเชื่อมั่นในตัวเองสิว่านายทำได้ขนาดร้านขายอาหารสัตว์นายยังเคยทำมาแล้วเลยแต่ว่ามันเจ๊งนะ นั่นสิฉันลืมไป เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องทำให้มันเจริญรุ่งเรือง เราจะปั่น 5,000 ให้กลายเป็น 5 ล้านให้ได้เลย โอ้ฉันว่านายอะปั่นให้ถึง 5 บาทก่อนแล้วกัน อันดับแรกนะคะ เราต้องมาซื้อเฟอร์นิเจอร์กันก่อนดีกว่าค่ะ ชั้นวางต่างๆเนี่ยนะคะ ก็สามารถวางของได้หลายอย่าง อย่างชั้นวางนี้นะคะ เราสามารถใส่อาหาร ใส่ขนม ใส่เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าของเล่นก็ได้ค่ะ ส่วนชั้นแบบนี้เนี่ยเราจะเอาไว้วางพวกวิดีโอเกมนะคะ หรือว่าหนังสือต่างๆ นี่ตู้แช่ก็สามารถแช่อาหารแช่แข็งได้ด้วย อันดับแรกเอาเป็น shelf ธรรมดาก่อนแล้วกัน เอาไว้แถวๆนี้ดีกว่าเนาะ เอาละไว้ตรงนี้1อัน อีกสักอันหนึ่งแล้วกัน ปึ๊บ ได้ไปแล้วค่ะ2อัน และที่สำคัญนะ นายห้ามลืมที่จ่ายตังค์ล่ะ โอเคโอเค อ่ะ วางไว้ประมาณตรงนี้นะคะ ของที่เราจะขายในเซตแรกเนี่ยอาจจะเป็นของราคาถูกซะหน่อย แล้วร้านสะดวกซื้อของเราเนี่ยจะมีอะไรดีอะอาหารสล็อตไหมล่ะ โห อาหารสล็อตใครจะกินได้เล่า งั้นเอาโซดาแล้วกัน ขายสักประมาณ10อันค่ะ ออเดอร์มาเลยปึ๊บ ตามด้วยขนมของโปรดของฉันนี่แต่ก่อนนี่ฉันกินจนฟันผุเลยนะเนี่ย อีสกปรก นายไม่ยอมแปรงฟันเหรอ ต่อไปนะคะ เราจะใส่อาหารค่ะ อาหารเอาเยอะหน่อยนะคะ ออเดอร์มา20เลย โอเค ของเล่นเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะขายได้หรือเปล่านะคะ เอามาประมาณ5อันค่ะ แล้วก็ตามด้วยวิดีโอเกม เอาไป5อัน เมื่อได้ของเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอามาวางใส่ในชั้นค่ะ ก็จะมีอาหารใส่อาหารลงไป โอ้โห มีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย ดูความขาวนวลของถั่วแดงนั่นสิ
โอ้ยอยากกินพวกเรา พวกเรามีไว้ขาย ที่นี่มีซุปเปอร์มาร์เก็ตสักทีนะเนี่ย โอ้ยน่ากินจังเลย
องุ่นพวกนี้เนี่ยดูสดใสดีจัง ราคาก็ไม่แพงด้วยอุ้ยซื้อกลับบ้านดีกว่า
ดูสิดูสิร้านเราเริ่มมีลูกค้าแล้วนะคะ <laughs> ลูกค้าของเรานี่น้ำลายไหลย้อยเชียว
เฮ้ยเผลอไม่ทันไรของหายหมดเลย สงสัยคนพวกนี้เนี่ยจะอดอยากมากๆเลยนะ แถวนี้เนี่ยไม่ค่อยมีซูเปอร์มาร์เก็ตแน่ๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาคิดเงินดีกว่าค่ะองุ่นก็กี่บาทนะเจ้าสล็อต10 บาทองุ่น10 บาทครับองุ่นม่วงก็กี่บาทนะเจ้าสล็อต50โอ้โหทำไมนายขายแพงขนาดนั้นน่ะ
โอ้ยขายแพงขนาดนี้วันหลังไม่มาแล้วนะ
แหมลุงเราก็ต้องหากำไรกันบ้างสิเชิญลูกค้าคนต่อไปครับ
ฉันเอาองุ่นพวงหนึ่ง
50นะครับ
แล้วก็เอานี่ด้วยไม้ตียุง
มันไม่ใช่ไม้ตียุงนะมันอมยิ้ม
เอาเหรอนึกว่าไม้ตียุงปะโถเอ้ยซื้อผิดซะได้
โอเคขอบคุณมากเลยนะคะครั้งหน้าจะมาอุดหนุนใหม่ ขอบคุณมากเลยนะครับ เฮ้ยวันแรกของเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะมีคนซื้อของตั้งเยอะแน่แถมของหมดด้วยเฮ้นี่มันอะไรกันเนี่ยมีลูกค้าแอบเปิดถั่วแดงกินเหรอเนี่ย
ครั้งนี้นะคะเราจะใส่ของเล่นลองดูซิว่าของเล่นเนี่ยจะขายออกหรือเปล่า
เฮ้ยใครเป็นคนเลือกของเล่นเนี่ยตุ๊กตาหมีหน้าแก่เนี่ยนะ โถอันนั้น
อ้าว สวัสดีจ้าฉันอยากได้ตุ๊กตาหมีหน้าแก่เหลือเกิน
ประตูมีให้เข้าไม่เข้าเข้าทางกระจกเฉยเลย วางอาหารแล้วก็ขนมใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะสร้าง shelf ใหม่กัน shelf ของเราเนี่ยนะคะ เปิดขึ้นมาจะเอาเป็นอาหารแช่แข็งละกัน นี่ชั้นอาหารแช่แข็งเราจะใส่ไว้บริเวณมุมตรงนี้นะคะ ปัง
นี่มันอะไรกันเนี่ย มีตู้อาหารแช่แข็งแต่ไม่มีอาหารแช่แข็ง โอ้ยน่าเบื่อน่าเซ็ง ดูหน้าดิบูดเป็นตูดลิง โอ้ไม่ซื้อดีกว่าจะทะลุออกนอกหน้าต่างแล้วเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องซื้อของเติมซะหน่อย ใส่อาหารแช่แข็งลงไปในตู้นะคะ แล้วก็เพิ่มขนมอบกรอบเข้าไป
โอ้ยตายแล้วอาหารแช่แข็งอยากกินจังเลย ขนมอบกรอบด้วย
ใจเย็นๆนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมจะใส่ให้นะครับฟรึบอุ้ยมีทั้งชีสไข่พิซซ่าพายนะคะ แล้วก็ไอติมด้วย น่าจะขายดีนะเนี่ย อุ้ยเห็นแล้วอยากกินเองเลยอะนายคิดเหมือนฉันใช่ไหมเจ้าสล็อตหนึ่ง ฉันก็คิดเหมือนนายนะเจ้าสล็อตสอง กินเถอะ
นี่คุณเจ้าของร้านแอบกินของในร้านอยู่นั่นแหละ คนต่อคิวจะทะลุไปตรงกำแพงข้างหลังแล้วเนี่ย
โอ้ยขอโทษขอโทษครับโถยฉันว่าเราถึงคราวที่จะต้องจ้างพนักงานแล้วละมั้ง นั่นน่ะสิเนาะ ฉันว่าให้ค่าแรงวันละบาทอะก็น่าจะมีคนเอาอยู่มั้ง ถ้าอย่างนั้นแล้วก็จ้างแคชเชียร์เลยโอ้ยนาทีละ20 ดอลลาร์แน่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไงเราก็รวยอยู่แล้ว
เอาล่ะครับ ผมเองครับ
โอ้โหดูสิมีติดป้ายเราด้วยนะคะ
ร้านสล็อตยินดีต้อนรับครับเฮ้ยฉันละเหม็นเบื่อจริงๆเลย โลโก้ร้านนี่เป็นฉันตลกจริงๆ โอ้ยร้านนี้แออัดจังเลยในเนี่ย ของก็น้อย น่าเบื่อจริง
นี่แกรู้ไหมร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแถวหน้าปากซอยใหญ่กว่านี้ตั้งเยอะ แถมของเขาเนี่ยเยอะแยะมากมายด้วยนะ จริงเหรองั้นพรุ่งนี้เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตร้านนั้นกันดีกว่า เบื่อร้านนี้แล้วอะแคบก็แคบ ทำไงดีล่ะ มีร้านมาเปิดแข่งกับเราอยู่หน้าปากซอย งั้นเราต้องขยายร้านของเราซะหน่อย ถ้าอย่างนั้นไปที่อัปเกรด จากนั้นนะคะเราจะซื้อพื้นที่เพิ่ม ซื้อมันสัก3ช่องเลยละกัน นี่ 1,000 ค่ะ 1,000 1,000 อย่าบอกนะว่าพวกเราต้องไถตรงนี้เองอะโหแล้วนายจะไปจ้างใครเราแพงจะตาย นี่งั้นฉันทุบทิ้งเลยแล้วกัน <laughs> ทุบแบบโหดร้ายมากๆเลยนะคะถ้างั้นผนังเนี่ยเราทุบทิ้งไปก่อนค่ะ แล้วเราจะสร้างตรงนี้เป็น4ช่องใหญ่ๆนะคะ เพื่อให้คนเนี่ยได้เลือกซื้อของมากขึ้น แล้วก็จะได้สร้างเชลฟ์ที่เยอะขึ้นด้วยค่ะ เอาล่ะ มาสร้างกันต่อเลยฟรึบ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 โห ร้านของเราเริ่มดูใหญ่ขึ้นแล้วนะเนี่ย ใช่สิ ฝีมือของฉันเนี่ยก่อสร้างได้สุดยอดเลยใช่ไหม เฮ้รู้สึกว่าเราจะสร้างพื้นที่ได้แค่นี้เองนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เดี๋ยวเรามาสร้างพวกตู้ดีกว่า เพื่อขายอย่างอื่น ว้าว ฉันวางขาย iPhone ค่ะ นี่ลองดูดีกว่านะคะ ช่วงนี้เนี่ยคนติดเกมกันเยอะแยะเลย ถ้าอย่างนั้นฉันวาง iPhone น่าจะตอบโจทย์นะเนี่ย เอาละได้ฉันมาวางอย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อสมาร์ทโฟนมาใส่ค่ะโว้แท็บเล็ตแพงจังเลยอะตั้ง150 เหรียญแน่ เรามีตังค์ไม่พอแน่ๆเลย งั้นซื้อมาอันนึงก่อนแล้วกัน อันเดียวเนี่ยนะ ขายจะได้กำไรอะไรเล่าโอ้ยก็นายมีเงินแค่นี้ให้ฉันทำยังไงล่ะ แล้วก็เอาโทรศัพท์สัก3อันแล้วกัน โอเค ลองใส่เท่านี้ดูก่อนแล้วกันนะคะ ซื้อฉันมาสักใหญ่เบ้อเร่อเลย ใส่ของแค่อย่างเดียวเนี่ยนะ โอ้น่าลองขายดูก่อน ถ้าขายดีอะฉันสัญญาว่าฉันจะจ่ายเพิ่ม
โอ้โหโทรศัพท์ยี่ห้อใหม่ล่าสุด
นี่ที่รักก็จะซื้อให้ฉันเหรอคะ
ไม่มีตังค์อ่ะเธอกลับบ้านกันเถอะ
โอ้แม่คะหนูอยากได้โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ค่ะ มือถือรุ่นปะปะยาป๊อกป๊อก
เขามีแต่แอปเปิลไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาฟ้องหนูเป็นลิขสิทธิ์นะคะ โทรศัพท์มือถือของเราแพงเกินไปแน่ๆเลย มีแต่คนเดินเข้ามานะคะ แต่ไม่ซื้อ วางขนมนะคะกับอาหารค่ะ ใส่ลงไปปรึ๊บประมาณนี้ ให้คนได้เลือกซื้อเลือกสรรกันนะคะ ดูพนักงานของเรานี่ไม่ได้ทำงานเลยกินเงินไปวันๆขี้เกียจจังเลยนะนายเนี่ยเดี๋ยวฉันจะตัดเงินเดือนให้เข็ดเลย ใครบอกผมขี้เกียจก็ร้านคุณไม่มีคนมาซื้อของนี่นะโหขนมยี่ห้อใหม่ ได้ข่าวว่ายี่ห้อนี้ขึ้นร้านเร็วด้วยนะเฮ้ยสงสัยจะมีคนชอบเยอะแน่ๆเลย คนชอบอะไรล่ะฉันไม่เห็นใครเดินมาโซนนี้เลยอะ ถ้าอย่างนั้นน่ะนายก็ลองเต้นเรียกลูกค้าดูสิเผื่อจะมีคนมาโซนนี้บ้างอะ มันจะดีเหรอ ดีสิเรเข้ามาจะเรเข้ามาโซนนี้เป็นขนมอบกรอบกรอบแล้วก็กรอบนุ่มในนุ่มในนอกนุ่มในนอก นายหยุดเต้นเถอะฉันเห็นแล้วว่าไม่มีใครมาซื้อแถมยังขว้างกระป๋องทิ้งอีกด้วย ลองร้านขายสัตว์ดูละกัน นี่ชั้นตรงนี้ขายสัตว์ได้นะคะ เราจะวางไว้ตรงกลางค่ะ ป้ามแล้วสัตว์มันจะไปอยู่ตรงไหนของฉันนี่ละเนี่ย ไม่รู้สิ นายลองซื้อสัตว์มาใส่ดูละกัน นี่ไงเจอแล้วค่ะ ตัวหนึ่งตั้ง100แน่ เราซื้อมาประมาณสัก7ตัวแล้วกันค่ะ โอ้โห <laughs> สต็อกเกือบเต็ม ลองใส่สัตว์ลงไปเลย นี่แน่ ว้าว โอ้โห มีทั้งนกแก้วนะคะ ปลานีโม่ เต่าที่ดูเหมือนจะตายแล้ว แล้วก็หมาเหี่ยว
นี่เจ้าหมาแกเป็นโรคใช่ไหมเนี่ยฮะมีจุดเต็มตัวเลยพี่ไม่รู้จักดาเมเชียนแล้วไงแล้วก็กัดหูแหวงเลยเฮ้ยเซ็งเป็ดไม่มีสัตว์ที่หน้าตาน่ารักกว่านี้เลยหรือไง
สัตว์ที่น่ารักน่ะก็อยู่ตรงนี้แล้วไง เจ้าหนูน้อย สล็อตน่ารัก เขาไม่สนใจนายด้วยซ้ำ นายมันสล็อตขี้งก อ๋อ ร้านของเราเนี่ยมีขายเกมแล้วนะคะ Block 1 ค่ะ กับ PB4 <laughs> ไม่ใช่ PlayStation 4 นะคะ เป็น Playbox 4 ค่ะ เพื่อปรับแต่งให้ร้านของเราดูไฮโซยิ่งขึ้น เราจะไม่ใช้ระบบคิดตังค์แบบเก่าแก่อีกต่อไปแล้ว
โอ้ฉันซื้อหมวกหนึ่งอันครับได้เลยครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมใส่ถุงให้นะครับ เมื่อกี้คุณสล็อตว่าไงนะครับ
ฉันไล่แกออก
เฮ้ยทำไมอะครับ
ผมทำหน้าที่ไม่ดีตรงไหนล่ะครับ ไม่ใช่นายทำหน้าที่ไม่ดีหรอกนะ แต่เราจะทำแบบดิจิตอล ลองใช้เฟอร์นิเจอร์แบบดิจิตอลดูค่ะ ระบบนี้นะคะดีมากๆเลย เพราะว่าเราไม่ต้องจ้างพนักงานอีกต่อไปแล้ว
โอ้ที่นี่สะดวกดีจังเลยคิดตังเองก็ได้โกงเงินก็ได้
เอาองุ่น10 บาทใช่ไหม ซื้อภายในราคา1 บาทรีบกลับบ้านดีกว่า
โอ้
ปะแบบนี้ก็ได้เหรอฟลับฟลับ เอ้ยติด อะไรอะวางชั้นแล้ว <laughs> โอ้ยกำลังจะวางฟลับฟลับฟลับติดอยู่ในตู้เฉยเลยนายนี่มันซื่อบื้อจริงๆเลยนะเนี่ยแล้วเราจะออกจากที่นี่ยังไงอะโอ้ยไม่รู้ โอ้ยตายละ
ฉันหายใจไม่ออก
ร้านค้าของเราเนี่ยนะคะขายดีมากๆเลยค่ะในย่านนี้โอ้ยอะไรกันเนี่ยมีคนทิ้งขยะอีกแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราจ้างแม่บ้านดีกว่านะคะมาสักหนึ่งคนแม่บ้านแม่บ้านฉันขอจ้างเธอมาทำความสะอาดหน่อยเถอะได้เลยค่ะฉันมาแล้วตรงไหนเหรอคะโอ้โหเละเทะตุ้มเป๊ะเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะไม้ถูพื้นของฉันเนี่ยเป็นไม้ถูพื้นวิเศษค่ะจะเช็ดให้เลยนะคะนี่
นี่มีตรงนี้อีกเหรอนี่เหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไปถูไถเข้าไปเดี๋ยวมันก็สะอาดเองมาฉันช่วยเหยียบด้วยนะไม่ต้องหรอกค่ะคุณหมวก
เฮ้ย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 โอ้โหไอหมวกนี่มันเป็นโจรทำไงดีอะมีโจรมาขโมยไอโฟนด้วยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจ้างการ์ดต้องจ้างการ์ด
คุณการ์ดครับนี่ครับโอ้ผมจะไม่ขโมยอีกต่อไปแล้วครับ มีใครจะขโมยอีกไหม
โอ้โห เห็นไอ้หมวกนี่นะคะเอ้ยนี่ไงนี่ไงมันขโมยต่อหน้าต่อตาเลย
หยุดนะครับนี่คือการปล้นเอ้ยไม่ใช่นี่คือการจับกุมยกจักแร้เปียกของคุณขึ้นมา ไว้ใจผมเถอะนะครับคุณสล็อตผมจะไม่ให้โจรเข้ามาในร้านนี้เด็ดขาด
อ๋อ เข้าใจแล้วที่เราขาดทุนเพราะว่ามันมีโจรนี่เอง โอ้ใส่พวกเครื่องดนตรีลงไปแล้วค่ะมีทั้งกีตาร์แซกนะคะแล้วก็มีอะไรเนี่ยสีซอให้ควายฟังเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่แป้งจำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันค่ะนี่ถ้าขายดีฉันจะ import อังการุงจากประเทศไทยไปเลยรอให้ขายของพวกนี้ได้ก่อนเถอะฉันว่าวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ ได้เงินเยอะแล้วล่ะเดี๋ยวเราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ น้องๆคนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลยแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะนั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะรับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บน้องๆจะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลยใครยังไม่กดเนี่ยนะคะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะกดเลยกดเลยกดเลยจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ